ยังไม่ได้อะไรเลยครับ ก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิม
โอ้จะทำพี่เลยน้องเอ้ย โอเคพี่ต้อมขอบคุณมาก พี่อะพี่คนนี้มีแต่ให้อ่ะ
ผมเหนื่อยโดโด สวัสดีครับ พบกับผมโด้สิริโภคานะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ตอนนี้เวลาตีห้าสองนาทีนะครับ วันนี้เราจะไปตะลุยที่ตลาดพระกระทิงลายนะครับ วันนี้น่าจะคนเยอะนะครับ เพราะว่าวันเสาร์ที่นี้มีงานประกวดพระที่ศรีราชา เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ ว่าวันนี้ตลาดกระทิงลายจะเป็นยังไง และเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าผมจะได้เช่าวัตถุมงคลอะไรบ้าง ลองไปดูกันได้ครับ
ไม่ดีนะครับดีเปิดรถก็เต็มก็คือเต็มเลยครับยอยักษ์สี่สี่หนึ่งศูนย์ขยับรถเลยครับ
องค์นี้เท่าไหร่ สองร้อยนะครับ
อีกสามเหรียญไปจำไว้นะบอกเอ้ยซื้อเปล่ามีซื้อวางคนอื่นไม่ได้ซื้อวางเสียโอกาส
องค์นี้เท่าไหร่อะครับ
ของกูข้างผมเอาสองพันห้าหนูนี้หลวงปู่ดูเนื้อทองคำครับสามแสนห้าครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ไม่ได้ไป เอ้ยไม่ได้ไปลงครับจะไปดู ไม่มีพระให้ลง
แบบนี้หลวงพ่อหลวงพ่อได้มาเหรียญเหรียญใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวลองดูครับ
วันนี้จะร้อนเนาะ ตั้งแต่ตั้งห้าสิบสี่องศา
เห็นมีแต่คนบอกว่าจะร้อนทั้งนั้นเลย
เออ ร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะ
ตอนนี้ก็ร้อนอยู่
ร้อนเออร้อน
ขอดูรูปรูปนี้
มาคือเศร้าเราขอทำบุญก่อนโมทนาสาธุด้วยลูกเอ้ยเนี่ยได้บุญแน่ๆ ซื้อสีบวกมากินข้าวสายจริงๆเมื่อวานดูอาจารย์บอกอาจารย์ไม่รื้อได้ยังไงดูเลย บวกกินอะไรช่างเด็กวัดมาเดินไฟใหม่ไปร้อยท่อใหม่บวกไฟจะไหม้ ฝั่งนู้นเลยครับโน่นฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นเลย ถ้าไปธุระเขาคงไม่ให้ท่านขยับหรอกนะครับ สี่สี่หนึ่งศูนย์ครับป้ายแดงครับยอยักษ์
ราคาติดอยู่ด้านหลัง ต่อได้นะ
ร้อยนึงได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ร้อยนึงได้ไหม
ติดไว้เท่าไหร่นะ
ไว้สอง
อันนี้ได้สองบาท
ร้อนจัง
ผมก็เห็นเขาเรียกไม่ค่อยสักที หายผมเห็นเรียกทับกันหมด
ผมเลยถ้ากระจก ตัวตัวเรียก
นี่
แต่ดีแต่ดีรูปรูปมันสวยแต่ว่าก็อยู่นานมาก
ดูแป๊บๆมันก็ ไปเบื้องโต๊ะอื่นนะ
ยังไม่ได้อะไรเลยครับ ก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิมครับ ก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิม โอ้ย ก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนเดิมครับ ไม่ไหวเดินยังไม่ได้อะไรเลย เหนื่อยครับเหนื่อย คุณดูนะครับพวกต่อราคาผมนะ คุณดูว่าผมจะได้มาแต่ละอย่าง ผมเหนื่อยโดท้อ
โอ้มาถูกทางแล้วเมื่อวานเราก็เห็นกันอยู่ นี่มันกินเงินดัมมี่มา เฮ้ย
เป็นรูปร่างเงี้ย ในพานเลยใช่ไหมเฮ้ยเอาให้พี่พัน
เฮ้ยมันไม่พอดิพี่
ต่ำก็กินจะมีทุกวันเลยเหรอ
พันหนึ่ง
ไม่ไม่ได้เล่นเล่นเล่นวันเดียว
นับสัญจรอย่างเดียวนะไม่เอาประกวดนะ
โต๊ะเล็ก
อุ้ย อะไร
สีอะไรสีสูงโอ้
ใครครับเนี่ย
ใจนะ
พี่ต้อมเข้าไปครับ
เอาสวัสดีครับ นะ เรา
เขาไม่ได้เรื่อง ขนาดนี้เรื่องแรง
นะ อะไร สามสิบ
องค์นี้เท่าไหร่ครับพี่ต้อม
นะ ตรงนี้สามร้อย เออดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไปเนี่ยเอาไปขายเนี่ย ผมเนี่ยเอาพี่เอาหกร้อยบาท
ต้อมยี่ห้าไม่ได้
ไม่ได้
คู่นี้หกร้อยได้ไหมพี่ต้อม
ฮะ
เนี่ยคู่นี้หกร้อย
ไปไปพี่แบ่งอันนี้ก็หกร้อยนะถ้าอยาก
อยากถึงสามสิบได้ไหม
หกร้อยแยกไว้ก่อน
ไม่ได้
นะยอมหน่อยดิ
ไม่ได้
ยี่สิบแปด
ไม่ได้ เมื่อเช้า อย่างนั้นก็โดนไปแล้ว
นะ
ได้สามสิบให้แล้วเอาเถอะเออ นี่แหมระดับมือฉมังแล้วผมนี่ยังหางแถวอยู่เลย
อืม
โอ้ย สู้เขาไม่ไหว เก่งเยอะ เห็นภาพมานานก็ใช้ใช้ประสบการณ์อะไรแบบเลยผม
คนเก่งมักถ่อมตัว
โอ้เก่งไหน
อันนี้พี่ต้อมรู้ได้อะไร
สามสิบมาบวกสองร้อย อะไรไปสักสามห้ายังดี
ยี่สิบเก้า
อย่าทำนี่สามสิบดิ
ให้ขอด้วยหน่อยนะ
อันนี้ขายได้อะไร
ให้พี่ได้ซื้อผ้าอ้อมให้ลูกมั้งงี้
นี่ขายได้อะไร
ไหน ผมไม่รู้เลยว่ะพี่แต่ผมขายอยู่สี่ร้อยอ่ะ พวกในกลุ่มมันเปิดผมแปดร้อยอ่ะ ใช่ครับเขาเปิดผมมานะ
ดูองค์เป็นไง
แต่ผมก็ขายในลักษณะของได้กำไรผมสับอย่างเดียวเลย
อยู่ในวงการเก่าเนี่ย
อืมเราอย่าไป
ฝากองค์นี้สามพันห้าได้ไหมพี่ต้อม
ไหน อันอันนี้มันถูกแล้วดิ นี่
ไม่อยากออกนอกสายสิ
อันนี้ อันนี้มันถูกแล้ว อันนี้พี่แบ่งให้ถูก
เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลองวางไว้ก่อน
เฮ้ยเราขอดูแลนี่นี่
เฮ้ยโอ้โหบุกบุกไปหมดเลยเหรอ
แน่นอน
ไม่จบไปรอได้ไงเนี่ย
เฮ้ยสุดยอดแล้ว
คุยเฮ้ยพี่แบงค์คุยอยู่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จบแล้วไม่ใช่ของพี่ต้อมของพี่
อ๋อของพี่แบงค์เหรอ
เท่าไหร่พี่ทั้งหมด
ทั้งหมด
เจ็ดพัน
ยาทำผมเอง กำไรหาร้อย
เท่าไหร่ เดิมไม่ได้ เนี่ยสดหน้า
เท่าไหร่เท่าไหร่ อะไร
ต่อไหนเท่าไหร่
มะแดงเหรอ คู่หกพันห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
สามห้าไม่ได้
โอ้จะทำพี่เลยน้องเอ้ย
โอเคพี่ต้อมขอบคุณมาก
พี่อะพี่คนนี้มีแต่ให้อ่ะ น้องไม่เคยให้พี่เลยอ่ะ
โอ้พูดอย่างนี้ก็ต้องเอาสามพันหกใช่ไหมพี่
ยอม เออตรงนั้นนี่
จริงแล้วพระเราวางทิ้งไว้นั่นแหละ
ตรงนั้นนี่
วางงั้นนะ ยอด
พี่คนนี้มีแต่ให้
ขายแล้ว
ได้ครับ
เห็นหน้าน้องปุ๊บก็ไม่อยากเอาเพลงแล้ว
พี่ต้อมเหรียญนี้มันขายเท่าไหร่
น่าจะขายได้หลักร้อย
ผมได้มาแปด
สองร้อย สองร้อยไม่โอ้
นี่สามพันห้าเหรอครับพี่ต้อม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวหา
ไม่มีแบงค์ร้อย ไม่มีแบงค์ร้อยเลยทีนี้
มีไหม
มีแบงค์ร้อยไหม
พี่พี่ได้กำไรร้อยนะเนี่ยเอ้ยได้กำไรสามร้อยนะขายหนูไปเนี่ย
ขอบคุณครับ
วางเลย
แต่แต่เอามาขายพี่คืนสองพันแปดพี่ซื้อนะ
ได้พี่ เนี่ยพี่สามพันหกครับ
แม่มี มีราคาค้ำให้ด้วย
<laughs> ผมวางไว้เนี่ยครับพี่สามพันหก
โอเค เดี๋ยวหาถุงให้ก่อน
ซื้อกับพี่ต้อมไม่ต้องส่องอ่ะ
เฮ้ยจองน้อยเราเพื่อจะได้จำพระเดี๋ยวไปซื้อที่อื่นพี่ไม่อยู่ก็จบไปสุด
<laughs> เดี๋ยวเอาไปส่องที่บ้านพี่
เออต้องมั่งนี่เนี่ยเหรียญพวกเนี้ยมันมีจุดใจเงิน เนี่ยถ้าเฟืองน่ะแท้เลย ดูไว้เลย ถ้าไม่มีเฟืองเก๊ทุกเหรียญ เนี่ยดูให้มันมีเฟืองอ่ะ บ่ายสองอ่ะ แท้เลยตรงเนี้ย แต่อย่าอย่าไปดูสิบโมงนะถ้าเป็นลมเลยนะ
<laughs>
โอเคขอบคุณมาก
มันจะมีเฟืองได้ครับ
ใช่มันมีเฟืองเฟืองแท้เลย เป็นพระเกที่เกดีแล้วมันคนมันหยุดเล่น ซื้อไปโดนอย่างเดียวไงเพราะของแท้มันหายาก
เออ
เนี่ยเหรียญช้างเผือกเลยนะจะบอกให้ ถามเลยเขาอยู่ทันเนี่ย
อืม
ช้างเผือกเลยนะเหรียญเนี่ยจะบอกให้
เหรียญนี้นี่
เหรียญที่ลุงลุงบุญพิมพ์เกิดเลยนะ
สวยมากเลย นะ
บอกให้นะ เออบอกให้อันนี้ยังยังกำกึ่งกำกึ่งนะอันนี้นี่เหรียญช้างเผือกเลยนะบอกให้
เปี้ยแน่นอนอันนี้
โอ้โห ตอบ
การตั้มมาอยู่
สวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับอา โอ้ยมีครับเนี่ยไม่ทานเลยอ่ะ
วันนี้ได้มาสามเหรียญ
ไหนอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
หลวงพ่อแอลปีศูนย์เจ็ด สองเหรียญครับ แล้วก็เสมาเนื้อเงิน
อันนี้มันเป็น
หลวงพ่อรวยวัดท่าเรือแกงครับ
นี่ดูเหรออันนี้สองโค้ดเหรอ โค้ดดิ
เก็บใส่กระเป๋า
มันจะมีสองโค้ด
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับโอ้โหวันนี้เรียกได้ว่า ร้อนทั้งอากาศร้อนทั้งคนนะครับ แต่ละคนนี่เปิดราคาได้แบบ ดูเดือดเลือดพล่านนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่า ผมผลงานผมวันนี้เป็นไงมั่งเรามาดูกันครับ นี่นะครับผลงานผมมีทั้งหมดสามองค์นะครับ สองเหรียญนี้ก็คือ หลวงพ่อแอววัดป่าประดู่ปีศูนย์เจ็ดนะครับ ซึ่งได้บารมีหลวงปู่ทิมมาปลุกเสกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเหรียญแจ้งเกิดของหลวงปู่ทิมเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนองค์กลางนี้เป็นพระพื้นที่ของผมเองครับ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้จัก คือหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือแกงครับ เป็นเสมาปีสามห้า เนื้อเงินลงยาเขียว ราคาเล่นหาก็อยู่กันที่หลักพันนะครับ แล้วราคาทุกราคาอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ นี่ก็เป็นผลงานของผมนะครับ ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจและ YouTube โดสิริโภคาได้ครับ ส่วนเฟซส่วนตัวชื่อ Jarukit Saenkham เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ